ความจริงที่อันตรายที่สุดคือสิ่งนี้ คนที่คุณพยายามทำให้พอใจจนเหนื่อย มักจะไม่เคยมองว่าคุณเป็นคนสมบูรณ์ คาร์ล ยุงค้นพบสิ่งนี้ในเงาลึกของชีวิตผู้ป่วยซ้ำ แล้วซ้ำอีก ผู้ที่เสียสละตัวเองเพื่อความรัก การยอมรับ การได้รับการจำยอม บ่อยครั้งคือคนที่มองข้ามจิตวิญญาณของตนเอง และนี่คือความลับที่ไม่มีใครบอกคุณ การทำให้คนอื่นพอใจไม่ใช่ความกรุณา แต่มันคือการเป็นทาสที่แต่งตัวด้วยความสุภาพ และเมื่อคุณเห็นสิ่งนี้ เมื่อคุณมองลึกลงไปในกลไกที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของตนเอง คุณจะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ คุณจะหยุดทำให้ทุกคนพอใจ เพราะคุณจะรู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ลองนึกภาพดู ชีวิตที่ทุกครั้งที่ยิ้มมันถูกคำนวณ ทุกคำว่า ใช่ คือการยอมจำยอม ทุกความเงียบคือกรง คุณพยักหน้า คุณทำตาม คุณงอหลังจนมันหัก คุณให้สิ่งที่แม้แต่ตัวเองยังให้ตัวเองไม่ได้ เวลาของคุณ พรมแดนของคุณ ความสงบของคุณ และสิ่งที่คุณได้รับกลับมา พวกเขารับ พวกเขาบริโภค พวกเขามองข้ามคุณ ความจริงนั้นโหดร้าย การทำให้ทุกคนพอใจ คือวิธีที่เร็วที่สุดในการลบตัวตน คาร์ล ยุงเรียกมันว่าเงา ห้องใต้ดินที่เราล็อกทุกอย่างที่เรากลัว ทุกอย่างที่ยอมรับไม่ได้ และการทำให้คนอื่นพอใจคือตัวปลอมที่ชาญฉลาดที่สุดของเงานั้น คุณคิดว่าคุณเป็นคนดี แต่ความจริงคือคุณกำลังปลอบประทุกข์ทรมานของคุณเอง ความกลัวการถูกปฏิเสธ ความหวาดหวั่นที่จะถูกทิ้ง และความหิวกระหายที่จะควบคุมที่แอบแฝงในใจ ขอเล่าเกี่ยวกับผู้ป่วยคนหนึ่ง ที่ยุงเคยบรรยายไว้ในบันทึกของเขา โดยฉันจะเก็บรายละเอียดของเธอไว้ในเรื่องราว เธออายุ 37 เป็นหญิงสาวที่ดูเผินๆ แล้วมีออร่าส่องประกาย มีน้ำใจ เป็นนางฟ้าของชุมชน เธอเป็นคนที่พูดว่า ใช่เสมอ เป็นคนที่มาถึงก่อนเสมอเพื่อช่วยงาน และไม่เคยเรียกร้องอะไร คนรอบข้างชื่นชมเธอ แต่ในห้องวิเคราะห์ หน้ากากของเธอเริ่มแตกร้าว บันทึกของเธอเผยให้เห็นความโกรธเคือง สารภาพอย่างตกแต่งไม่สวยงามเกี่ยวกับความรู้สึกที่ว่าตนเองไม่มีตัวตน ถูกใช้ประโยชน์ และว่างเปล่า เธอฝันถึงพายุพัดกระหน่ำทำลายบ้าน และน้ำท่วมทำให้ถนนที่คุ้นเคยจมหายยุงมองเห็นมันในสิ่งที่มันเป็น จิตใจกำลังก่อกบฏ จิตใต้สำนึกเรียกร้องการก่อกวนต่อคุกที่เต็มไปด้วยความกลมเกลียวปลอมตอม และนั่นไม่ใช่คุณหรือ คุณไม่เคยรู้สึกไหม ความขุ่นเคืองเงียบๆที่ก่อตัวหลังจากที่คุณพูด ใช่ อีกครั้งเมื่อคุณหมายความว่า ไม่ คุณไม่เคยลิ้มรสความขมเมื่อคุณนั่งในห้องที่เต็มไปด้วยคนที่คุณเคยช่วยเหลือ เพียงเพื่อจะรู้ว่าไม่มีใครในนั้นมองเห็นคุณจริงๆ ใช่หรือไม่ นั่นคือจิตวิญญาณของคุณกำลังกระซิบว่า พอแล้ว ทำไมเราจึงพยายามทำให้คนอื่นพอใจคำตอบของยุงนั้นตรงถึงใจ เราทำให้พอใจเพราะเรากลัว เด็กในตัวคุณเรียนรู้ตั้งแต่เนิ่นๆว่าความรักเป็นสิ่งมีเงื่อนไข ความปลอดภัยต้องได้มาจากความเชื่อฟัง บางทีคุณอาจมีพ่อที่การยอมรับคำชื่นชมเป็นสิ่งหายาก หรือแม่ที่อารมณ์แปรปรวนต้องการให้คุณเงียบ บางทีสนามเด็กเล่นอาจสอนว่า การเข้ากับคนอื่นนั้นปลอดภัยกว่าการโดดเด่น ดังนั้นคุณจึงกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ เก่งในการอ่านสีหน้า ทำนายความต้องการ ลบเลือนความปรารถนาของตัวเอง คุณกลายเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องการ เพราะคุณเชื่อว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นไม่เป็นที่รัก แต่เงานั้นไม่มีวันตาย มันรออยู่ และทุกครั้งที่คุณทรยศตัวเองเพื่อเอาใจคนอื่น เงาจะเติบโตขึ้นด้วยความโกรธ ผู้คนคิดว่าเงานั้น ชั่วร้าย แต่จุงกล่าวว่ามันคือส่วนที่ถูกปฏิเสธของคุณ โหยหาการยอมรับ ความโกรธที่คุณรู้สึกเมื่อคุณพูดว่าใช่แต่หมายถึงไม่ใช่ นั่นคือเงาที่เคาะเตือน ความอ่อนล้าที่คุณรู้สึกหลังจากแบกภาระของทุกคน นั่นคือเงาที่กำลังกรีดร้อง และถ้าคุณละเลยมันนานเกินไป มันจะทำลายชีวิตของคุณในวิธีที่คุณคาดไม่ถึง สัญญาณแรก คุณรู้สึกถึงความว่างเปล่าในอกหลัง จากมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม คุณเดินจากไป เหมือนมีคนดูดพลังชีวิต จากคุณ คุณยิ้มภายนอก แต่ภายในคุณทรุดตัวลง นี่ไม่ใช่ความเหนื่อยล้า แต่เป็นการที่จิตใจของคุณกำลังเลือดไหล สัญญาณที่สอง ความโกรธของคุณรั่วออกมาอย่างลับๆ คุณบอกตัวเองว่าคุณใจดี เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ แต่แล้วคุณก็พบว่าตัวเองนินทา ปรีดในที่ลับเดือดในใจ นั่นคือจิตวิญญาณของคุณที่ต่อต้านการปลอมปน สัญญาณที่สาม คุณไม่รู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร ถามตัวเองตอนนี้ คุณปรารถนาอะไร หลายคนไม่สามารถตอบได้ เพราะความต้องการของคุณถูกฝังอยู่ใต้การรับใช้ผู้อื่นมาหลายปี คุณไม่ได้มีชีวิต แต่ทำหน้าที่ตามบทบาท สัญญาณที่สี่ คุณรู้สึกไร้ตัวตน คนขอบคุณคุณ ใช่ แต่พวกเขาเห็นคุณจริง ๆ หรือไม่ หรือพวกเขาเห็นแค่สิ่งที่คุณมอบให้ คุณรู้สึกเหมือนเป็นวิญญาณในเรื่องราวของตัวเอง สัญญาณที่ห้าเมื่อคุณกล้าพูดว่าไม่ คุณรู้สึกกลัวอย่างยิ่ง หน้าอกของคุณบีบแน่น ลมหายใจของคุณสั้นลง เพราะลึกๆคุณเชื่อว่า ถ้าฉันหยุดทำให้คนอื่นพอใจ ฉันจะสูญเสียความรักนี่คือคำโกหก นี่คือโซ่ตรวน ตอนนี้ฟังฉัน โซ่ตรวนสามารถถูกทำลายได้ โปรโตคอลของจุงไม่ใช่เพียงแค่สโลแกนช่วยเหลือตัวเองทั่วไป มันคือการทำลายภาพลวงตาขั้นตอนแรก เผชิญหน้ากับเงามืด หยุดแกล้งว่าความไม่พอใจของคุณเป็นแค่ ความเครียด ตั้งชื่อมัน เขียนมัน ยอมรับว่า ฉันโกรธ ฉันเหนื่อยล้า ฉันหลอกตัวเอง หากไม่มีการเผชิญหน้านี้ จะไม่มีอิสรภาพ ขั้นตอนที่สองถอนการฉาย จุงสอนว่ามากมายของสิ่งที่เราคิดว่า คนอื่นต้องการเป็นเพียงแค่การฉายภาพของเราเอง คุณเชื่อว่าพวกเขาจะเกลียดฉันถ้าฉันพูดว่าไม่ แต่นั่นคือความจริงหรือเป็นแค่ทราชในใจของคุณที่ฉายเสียงของมันไปที่หน้าของพวกเขา เริ่มทดสอบความเป็นจริง พูดว่าไม่ อย่างละมุนละไม และดูว่าจริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้น คุณจะตะลึงที่หลายครั้งหายนะอยู่ภายในตัวคุณเอง ขั้นตอนที่ 3 ทวงคืนความปรารถนา คุณต้องถามตัวเองทุกวันว่า ฉันต้องการอะไร ถึงแม้คำตอบจะเล็กน้อย การพักผ่อน ความเงียบ ความสันโดษ คุณต้องฝึกจิตให้ฟังข้างในแทนที่จะเป็นข้างนอก อันนี้คือการแยกแยะเป็นเอกลักษณ์สัน กระบวนการที่จุงบรรยายว่าเป็นการกลายเป็นเต็มใจ ขั้นตอนที่ 4 ยุติการต่อรองปลอมๆทุกครั้งที่คุณให้กับคนอื่นโดยหวังลับๆ ว่าพวกเขาจะรักคุณในที่สุด คุณกำลังต่อรองหยุดให้เมื่อมันอิสระ เมื่อมันเป็นความสุข ถ้าความรักต้องได้มามันไม่ใช่ความรัก และขั้นตอนที่ 5 ยอมให้เกิดความขัดแย้ง การพยายามทำให้ทุกคนพอใจ คือการหลีกเลี่ยงสงคราม แต่ชีวิตต้องการพายุ คุณต้องยอมให้บางคนผิดหวัง ยอมให้บางสะพานไม้ ยุงกล่าวว่า รองเท้าที่พอดีกับคนหนึ่งจะบีบรัดอีกคน ไม่มีสูตรไหนสำหรับการใช้ชีวิตที่เหมาะกับทุกกรณีทำเช่นนี้แล้วการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มขึ้น คุณจะเปลี่ยนจากทาสไปสู่ผู้มีอำนาจ จากผีที่ยอมก้มหน้ารับทุกคำขอไปสู่คนที่ยืนหยัด แน่วแน่ ไม่หวั่นไหว ผู้หญิงคนเดียวกับที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้ นางฟ้าที่แอบโกรธ เมื่อเธอเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง เธอก็เปลี่ยนแปลง เธอเริ่มพูดว่าไม่ ตอนแรกเธอสั่น ตอนแรกชุมชนก็กระซิบ แต่แล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้น คนที่ใช้เธอก็ล่องลอยไป และคนที่รักเธอจริงๆ ก็เข้ามาใกล้ขึ้น เห็นเธอในแบบที่เธอเป็นจริงๆ เธอไม่ใช้ชีวิตแยกเป็นชิ้นๆอีกต่อไป แต่ใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ และคุณก็จะพบเช่นกัน แต่จงระวัง พายุกำลังมา เมื่อคุณหยุดทำตามใจให้คนอื่น บางคนจะจากไป บางคนจะเรียกคุณว่าเห็นแก่ตัว บางคนจะโกรธ ปล่อยให้พวกเขาไป การจากไปของพวกเขาไม่ใช่การสูญเสียของคุณ แต่คือการปลดปล่อยของคุณ ช่วงเวลาที่คุณเริ่มต่อต้านความต้องการที่จะตามใจผู้อื่น เหมือนกับการยืนอยู่ในตาพายุวงหนึ่ง คุณจะรู้สึกถึงลมแห่งความรู้สึกผิดที่พัดโหมกระหน่ำใน คุณจะได้ยินเสียง บางครั้งก็มาจากภายนอก บางครั้งก็มาจากภายใน เรียกคุณว่าเห็นแก่ตัว ไม่สำนึกบุญคุณเย็นชา แต่ถ้าคุณฟังอย่างตั้งใจ เสียงเหล่านั้นไม่ใช่ความจริง พวกมันเป็นเสียงสะท้อนของความเคยชินเก่าๆ เงาของผู้มีอำนาจที่จากไปนานแล้ว พวกมันเป็นเพียงผี ไม่ใช่ความจริง จุงเคยกล่าวว่าจิตใจไม่เพียงบรรจุประสบการณ์ของตนเอง แต่ยังมีเสียงกระซิบแผ่วเบาของบรรพบุรุษที่มาก่อน เมื่อคุณปฏิเสธที่จะตามใจผู้อื่น คุณไม่เพียงแค่ปลดปล่อยตัวเอง แต่ยังทำลายพันธนาการเชิงพันธุกรรมด้วย คิดถึงมาคัส หนึ่งในกรณีศึกษาของยุงที่ถูกเขียนในภาษาเบื้องหลัง มาคัสเป็นชายหนุ่มที่มีพรสวรรค์แต่ชีวิตของเขาถูกจำกัดโดยสิ่งที่ยุงเรียกว่าปมมารดา เขาใช้เวลาหลายปีในชีวิตเพื่อแสวงหาความยอมรับจากแม่ เปลี่ยนตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่เคยลงตัว เมื่อในที่สุดเขาขัดแย้งกับความคาดหวังของเธอ ความรู้สึกผิดเกือบจะบดขยี้เขา เขามาหายุงด้วยความสั่นคลอน มั่นใจว่าเขาได้ทรยศต่อพันธะอันศักดิ์สิทธิ์ แต่การวิเคราะห์เผยให้เห็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น มาคัสไม่ได้ทรยศต่อความรัก แต่กำลังทรยศต่อคุกที่เป็นอัตลักษณ์ปลอม เขาเกิดความสับสนระหว่างความเชื่อฟังกับการเชื่อมโยง โดยที่เขาหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ เขาค้นพบสิ่งที่น่าตกใจ ความรักของแม่ไม่ได้หายไป มันปรับเปลี่ยน เธอโกรธ ใช่ เธอเศร้าที่สูญเสียการควบคุม แต่ในที่สุด ความเคารพก็เริ่มเข้ามาแทนที่การครอบงำ และนี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ การพยายามทำให้คนอื่นพอใจ ไม่ใช่ความรัก มันเป็นการบิดเบือนในคราบของความรัก เป็นสัญญาที่เขียนด้วยหมึก ที่มองไม่เห็นว่า ฉันให้ในสิ่งที่คุณต้องการเพื่อที่คุณจะไม่ทอดทิ้งฉัน นี่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่สิ่งที่เลิศยิ่ง มันคือความกลัวที่ปลอมแปลงเป็นความศรัทธา และยุงได้เตือนว่า สิ่งที่อยู่ในจิตไร้สำนึกจะครอบงำชีวิตของคุณ และคุณจะเรียกมันว่า โชคชะตา ขั้นตอนแรกของการตื่นขึ้น คือตอนที่คุณตระหนักว่าการล่มสลายของขอบเขตของคุณกำลังอาคุณ คุณจะสังเกตเห็นจากร่างกายของคุณก่อน การนอนไม่หลับ ความเหนื่อยล้า อาการปวดหัวจากความตึงเครียด ความรู้สึกในท้องที่บิดเบี้ยวทุกครั้งที่มีคนขอมากขึ้น ร่างกายรู้ก่อนที่จิตสำนึกจะยอมรับเสมอ ในขั้นที่สอง ความโกรธเริ่มปรากฏขึ้น คุณเริ่มแสดงความหงุดหงิดกับสิ่งเล็กน้อย แสดงออกในแบบที่ทำให้คุณตกใจ นั่นคือเงาที่รั่วไหล อย่าโทษตัวเองสำหรับความโกรธนี้ มันคือสัญญาณเตือนของจิตใจที่ดังขึ้น บอกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ขั้นที่สามความกลัวว่าจะถูกเกลียดกลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ คุณลองปฏิเสธดู คุณเห็นความไม่พอใจในสายตาของคนอื่น ระบบประสาทของคุณ ทั้งหมดตะโกนว่ามีอันตรายอยู่ใกล้ แต่ไม่มีอะไรที่เลวร้ายเกิดขึ้น โลกไม่ถึงจุดสุดท้าย การตระหนักรู้นั้นทำให้ภาพลวงเก่า ใบแตกสลาย ขั้นที่สี่ความเศร้าโศกปรากฏขึ้น เพราะคุณตระหนักว่า คุณเสียเวลาไปกี่ปีในการรับใช้ภาพลวงตา คุณเสียใจกับวัยเด็กที่สูญเสียไป เพื่อการเชื่อฟัง คุณเสียใจกับความสัมพันธ์ ที่สร้างขึ้นบนการปฏิบัติตามที่ไม่แท้ คุณควรปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ ความเศร้าโศกคือสะพานสู่การเกิดใหม่ ขั้นที่ 5 พลังกลับคืนมา เป็นสิ่งที่เงียบในตอนแรกเหมือนไฟในความมืด คุณรู้สึกถึงความปรารถนา การมีขอบเขตและศักดิ์ศรีกำเนิดขึ้น คุณไม่ขอโทษอีกต่อไปในการดำรงอยู่ของคุณ คุณไม่อธิบายการตัดสินใจทุกอย่างอีกต่อไป คุณกลายเป็นบุคคลที่อันตราย ในความหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด คุณรู้สึกถึงมันเริ่มก่อตัวในตัวคุณแล้วหรือยัง พายุนี้ไม่ใช่จุดจบของคุณ แต่มันคือการปลดปล่อยของคุณ แต่คำถามคือ คุณจะเผชิญหน้ากับมัน หรือคุณจะถอยหนี กระบวนการของจุงยังคงดำเนินต่อไปที่นี่ ในสิ่งที่เขาเรียกว่า การเกิดเป็นตัวตนที่แท้จริง การเดินทางสู่การเป็นตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่โลกเรียกร้อง นี่ไม่ใช่สิ่งที่สะดวกสบาย ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นการช่วยเหลือสำหรับจิตวิญญาณ ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ชั้นใต้ดินที่มีเงาอย่างเต็มใจ นั่งกับความโกรธเคือง ความโกรธ ความอิจฉาของคุณ อย่าปฏิเสธพวกมัน เขียนมันลงไป พูดมันออกมาในความปลอดภัยของความสันโดษ จุงกล่าวว่าจนกว่าเราจะทำให้จิตไร้สำนึกกลายเป็นจิตสำนึก มันจะเป็นผู้กำหนดชีวิตของเรา คุณต้องฉายแสงไปยังสิ่งที่คุณซ่อนไว้ ขั้นตอนที่ 2 ทำลายกระจกเงาของการคาดการณ์ตระหนักว่าผู้กดขี่ที่คุณกลัว ในคนอื่นมักเป็นภาพสะท้อนของผู้กดขี่ภายในของคุณเอง หัวหน้าที่คุณเชื่อว่าจะดูถูกคุณถ้าคุณออกกฎ นั่นคือเสียงของพ่อคุณที่สะท้อนออกมาในแบบปลอม คู่ครองที่คุณคิดว่าจะละทิ้งคุณสำหรับการกล่าวปฏิเสธ นั่นคือการถูกละทิ้งในวัยเด็กของคุณที่กลับมาอีกครั้ง ทดสอบความเป็นจริง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับการคาดการณ์นั้น ขั้นตอนที่ 3 ฝึกการเป็นตัวเองอย่างสูงสุดในขนาดที่เล็ก เริ่มจากคำปฏิเสธที่เล็กที่สุด ปฏิเสธกาแฟเมื่อคุณเหนื่อย พูดว่าคุณไม่รู้สึกอยากคุย เมื่อคุณต้องการความเงียบ การกบฏเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เป็นการฝึกฝนสำหรับการต่อสู้ที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต ขั้นตอนที่ 4 ปรับสายรักใหม่ ความรักไม่ใช่การเชื่อฟัง ความรักไม่ใช่การทำตัวให้หายไป เพื่อให้ผู้อื่นเปล่งประกาย ความรักคือความจริงพบกับความจริง ทุกครั้งที่คุณรักใครในขณะที่ลดตัวเองลง คุณทรยศทั้งคุณและเขา ความรักที่แท้จริงต้องการขอบเขต ขั้นตอนที่ 5 คาดหวังการทำความสะอาด บางคนจะจากไป ปล่อยให้พวกเขาไป การจากไปของพวกเขาไม่ใช่โศกนาฏกรรม มันคือการทำความสะอาดสนาม คุณไม่สามารถปลูกเมล็ดพันธุ์ แห่งความจริงในดินที่ถูกปนเปื้อนโดยการเอารัดเอาเปรียบได้ ทำสิ่งนี้ แล้วการเปลี่ยนแปลงจะตามมาเหมือนรุ่งอรุณที่ตามหลังค่ำคืน คุณจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงก่อนในร่างกายของคุณ ลมหายใจของคุณจะลึกขึ้น ไหล่ของคุณจะผ่อนคลายลง การนอนหลับจะกลับมา แล้วจิตวิญญาณของคุณจะตามมา คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสุข โดยไม่ต้องได้รับอนุญาต ความสันโดษโดยปราศจากความกลัว แล้วโลกภายนอกก็จะปรับตัว ผู้ที่เจริญเติบโตบนการยอมตามของคุณจะหายไป และผู้ที่ให้เกียรติจิตวิญญาณของคุณจะเข้ามาใกล้ แทบจะเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่โลกปรับเปลี่ยน เมื่อคุณหยุดทำให้คนอื่นพอใจ มันคือความสอดคล้องกันที่จุงเคยเรียกไว้ การบังเกิดเหตุการณ์ทั้งภายในและภายนอกที่มีความหมาย ในขณะที่คุณเรียกคืนความเป็นตัวเอง ชีวิตเองก็จะปรับเพื่อพบกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ โอกาสต่างๆ จะปรากฏขึ้นที่คุณมองไม่เห็นก่อนหน้านี้ มิตรภาพลึกซึ้งยิ่งขึ้น คนรักให้ความเคารพ งานกลายเป็นสิ่งที่สอดคล้องกัน แต่ขอเตือน การล่อลวงแรกสุดคือการกลับไปสู่หน้ากากเก่า คุณจะรู้สึกคันยิบที่ต้องพยักหน้า ตกลง หรือเงียบเสียงตัวเอง ในช่วงเวลาเหล่านั้น จงจำไว้ว่าการทำให้ทุกคนพอใจคือการทรยศที่สูงสุด มันคือการทรยศต่อคนหนึ่งที่คุณไม่สามารถที่จะสูญเสียได้ ตัวคุณเอง ฟังนะ ความจริงนั้นเรียบง่าย แต่ก็อันตรายหากถูกละเลย คุณไม่สามารถรักษาจิตวิญญาณของคุณได้ด้วยการเสียสละมัน คุณไม่สามารถได้รับความรักด้วยการลบล้างตัวเอง และคุณไม่สามารถหาความอิสระได้ด้วยการขังตัวเองอยู่ในกรงของความคาดหวังของคนอื่น ทางเลือกเป็นของคุณ คุณจะยังคงเจ็บปวด เพื่อเพิ่มคำยินยอมของพวกเขา หรือคุณจะยืนอยู่ในแสงสว่างของตัวเองในที่สุด มีช่วงเวลาที่โซ่ลั่นสะเทือน ในตอนแรกเงียบเชียบ เหมือนเสียงผ้าขาดในความมืด จากนั้นมันจะดังก้องไปทั้งชีวิตของคุณเหมือนเสียงฟ้าร้อง วันที่คุณหยุดใช้ชีวิตเพื่อการยอมรับของพวกเขา คุณจะรู้สึกเหมือนว่ากำลังจะตาย แต่ในความเป็นจริง คุณกำลังกำเนิดใหม่ จุงเคยกล่าวไว้ว่าการตายของตัวตนที่เราแสดงให้เห็น หน้ากากที่เราสวมใส่ คือจุดเริ่มต้นของชีวิต และสำหรับผู้ที่ชอบทำให้ผู้อื่นพอใจ หน้ากากนี้หนา เหมือนขัดเงา และทำให้รู้สึกอึดอัด ลองจินตนาการว่าหน้ากากของคุณเป็นหน้ากากพอร์สเลน เรียบ ยิ้มแย้ม ไม่มีที่ติ ทุกคนต่างชื่นชม แต่ใต้หน้ากาก ใบหน้าของคุณเปียกเหงื่อ บิดเบี้ยว และหอบอากาศหายใจ ยิ่งคุณสวมมันนานเท่าไหร่ หน้ากากก็ยิ่งติดแน่นกับผิวหนังมากขึ้น การถอดมันออกคือการบาดเจ็บปวด แต่ถ้าคุณไม่ถอดออก คุณจะขาดอากาศหายใจ จุงเห็นสิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่ยึดติดกับหน้ากาก จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องแตกหัก มีเรื่องรักหลายครั้ง โรคภัย การเสพติดที่แตกสลายพวกเขา จิตวิญญาณจะไม่ยอมรับการหลอกลวงตลอดไป พิจารณาแอนนา สำหรับหลายทศวรรษเธอเป็น ลูกสาวที่ดี เธอทำอาหารทำความสะอาดสละฝันของตัวเองเพื่อดูแลพ่อแม่ ต่อมาก็สามี แล้วก็ลูกๆ เธอได้รับคำชม จนถึงขั้นเป็นดังนักบุญ แต่ภายในเธอกลับว่างเปล่า วันหนึ่งเธอไปรับการวิเคราะห์ หลังจากเป็นลมในร้านขายของชำ ร่างกายของเธอเริ่มต่อต้าน จากการทำงานร่วมกับจุง เธอยอมรับความลับว่าเธอไม่เคยใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเลยสักวัน ทุกการตัดสินใจของเธอถูกกำหนดโดยความต้องการของผู้อื่น เมื่อเธอพูดออกมาดังๆ เธอสั่นไหวราวกับยอมรับผิดจานกรรม จุงบอกเธอว่ามันไม่ใช่อาชญากรรมที่จะมีชีวิต มันเป็นอาชญากรรมที่จะตายโดยไม่เคยเกิดมาเลย แอนนาเริ่มกระบวนการอันน่ากลัวของการเป็นตัวของตัวเอง การเลือกเพื่อตัวเอง เธอเสียเพื่อนที่เรียกเธอว่าเย็นชา สามีของเธอโกรธแค้น แต่หลายปีต่อมา เธอยืนได้สูงขึ้น ดวงตาของเธอเปล่งประกายมีชีวิตชีวาเป็นครั้งแรก เธอไม่ใช้ชีวิตเป็นหน้ากากอีกต่อไป คุณต้องฟังสิ่งนี้ หน้ากากคือตัวศัตรูของคุณ มันสัญญาความปลอดภัย แต่กลับนำพาการเสื่อมสลาย มันสัญญาความรักแต่ดึงดูดแค่ปรสิตเท่านั้น เมื่อคุณหยุดทำตามใจคนอื่น คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเปลือยเปล่า เปิดเผย เจ็บปวด แต่เฉพาะเมื่อมีความเปลือยเปล่า ความจริงจึงสามารถสัมผัสคุณได้ สัญญาณที่ 6 คุณตระหนักถึงความสัมพันธ์ของคุณที่มีลักษณะเป็นการแลกเปลี่ยน เมื่อมองลึกลงไปใต้พื้นผิว ทุกสายสัมพันธ์เหมือนสัญญาว่า ฉันให้ คุณอยู่ ฉันบริการ คุณยิ้ม เมื่อคุณเห็นสิ่งนี้แล้ว คุณจะมองไม่เห็นมันไม่ได้อีกต่อไป สัญญาณที่ 7 ความเงียบกลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ ช่วงเวลาที่ไม่มีใครต้องการคุณเผยให้เห็นความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่อย่างน่ากลัว คุณรู้สึกตกใจ รีบคว้าโทรศัพท์ หรือรายการสิ่งที่ต้องทำหรืออะไรก็ตาม เพื่อหลีกหนีความจริงว่า หากไม่ได้เอาใจผู้อื่น คุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร นี่คือจุดทางแยก คุณสามารถกลับไปใส่หน้ากาก หรือทนฝ่าความว่างเปล่า จนกว่าตัวตนที่แท้จริงจะปรากฏ จุงเรียกการดำดิ่ง ลงในจิตไร้สำนึกนี้ว่า การเดินทางข้ามทะเลกลางคืน มันมืด มหึมา เต็มไปด้วยปีศาจ แต่ปีศาจเหล่านั้นคือส่วนเสี้ยวของคุณเองที่เรียกร้องการบูรณาการ ขั้นตอนที่ 6 ยอมรับความสันโดษเป็นการเริ่มต้น ถอนตัวจากเสียงรบกวน ให้ความเงียบทำให้คุณหวาดกลัว บันทึก ฝัน เดินคนเดียว ในความเงียบนั้น คุณจะได้ยินเสียงกระซิบจากจิตวิญญาณ ด้านแรกแผ่วเบา แล้วจึงดังขึ้น ความปรารถนาที่คุณคิดว่าตายไปนานแล้วจะผุดขึ้น เด็กภายในตัว คุณจะยืดแขนของเธอ ขั้นตอนที่ 7 เผชิญหน้ากับแบบแผนทางจิตวิทยา จุงสอนว่าในแต่ละคนไม่ได้มีแค่เงาส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ยังมีพลังร่วมที่เก่าแก่เท่ามนุษยชาติ แบบแผนของผู้ทนทุกข์ ผู้รับใช้ ตัวตลกทราช ตัวใดที่ครอบครองชีวิตคุณ ตั้งชื่อมันมองเห็นมัน เมื่อคุณมองเห็นแบบแผนทางจิตวิทยา คุณจะเรียกคืนพลังกลับมาได้ ขั้นตอนที่ 8 ซักซ้อมการเผชิญหน้าเหมือนพิธีกรรม พูดว่าไม่ต่อหน้ากระจก จินตนาการถึงความผิดหวังบนใบหน้าของพวกเขา หายใจ ทำซ้ำจนร่างกายของคุณไม่สั่นอีกต่อไป ความขัดแย้งไม่ใช่ความตาย มันคือข้อพิสูจน์ว่าคุณมีตัวตนอยู่ แล้วก้าวที่ 9 เขียนเรื่องราวขึ้นใหม่ ทุกวันผู้ที่ชอบเอาใจคนอื่นมักจะท่องบทสคริปต์เท็จว่า ถ้าฉันให้เพียงพอ ฉันจะปลอดภัย ฉีกบทสคริปต์นั้น เขียนใหม่ว่า ถ้าฉันให้เกียรติตัวเอง ฉันจะเป็นอิสระ เก็บมันไว้ในกระเป๋าของคุณ พูดมันเมื่อคุณสั่น การเปลี่ยนแปลงนั้น รุนแรงแต่ศักดิ์สิทธิ์ คุณจะสังเกตเห็นคนอื่นทดสอบคุณ ผู้ที่เคยอาศัยความเงียบของคุณในการควบคุมจะกดดันมากขึ้น เพื่อนที่ต้องการจะทำให้คุณรู้สึกผิด คู่รักชอบควบคุมจะโกรธ พวกเขาไม่ใช่ตัวร้าย แต่เป็นกระจกทดสอบตัวตนใหม่ของคุณ ผ่านการทดสอบนั้น ยืนหยัดอย่าขอโทษที่คุณมีชีวิตอยู่ แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น การทดสอบหยุด คุณดึงดูดคนที่สะท้อนความเต็มเปี่ยมของคุณ คุณค้นพบพลังงานใหม่ เพราะชีวิตของคุณไม่ถูกดูดพลังไปโดยประสิทธิ์อีกต่อไป คุณตื่นขึ้นมาด้วยไฟ ไม่ใช่ความหวาดกลัว การทำงานรู้สึกมีความหมาย ความรักรู้สึกจริง คุณไม่ใช่ผู้รับใช้ที่มองไม่เห็นในชีวิตของคุณเองอีกต่อไป คุณคือผู้ครอบครอง นี่ไม่ใช่ปรัชญา มันคือสงคราม พายุทำลายมายา ไฟเผาผลาญความเท็จ แต่จากเถ้าถ่าน นกฟีนิกซ์ของตัวตนที่แท้จริงลุกขึ้น และโลกไม่สามารถละสายตาจากวิญญาณที่ลุกเป็นไฟได้ คุณรู้สึกมันไหม การเคลื่อนไหว ความปวดร้าว ความเร่งด่วน ถ้าเป็นเช่นนั้น การเรียกนี้คือเพื่อตัวคุณเอง การหยุดทำตามใจคนอื่นไม่ใช่การก่อกบฏต่อผู้อื่น มันคือการเชื่อฟังจิตวิญญาณของคุณ ถ้าคุณหักหลังจิตวิญญาณนั้น ไม่มีอะไรจะช่วยคุณได้ ถ้าคุณให้เกียรติมัน ไม่มีอะไรจะหยุดคุณได้ มาถึงวันที่พายุส่ง คุณเดินเข้าไปในห้อง และไม่มองหาใบหน้าที่ต้องได้รับการยอมรับ คุณพูดและเสียงของคุณไม่สั่นไหว กับคำถามว่าพวกเขาพอใจไหม คุณเคลื่อนไหว ราวกับว่าแกนกายของคุณทำจากเหล็ก ในวันนั้น คุณรู้ว่าคุณเป็นอิสระ โซ่เก่าๆผูกร่อนอยู่บนพื้น คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ลองนึกภาพความแตกต่าง ครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นผี คุณหัวเราะเมื่ออยากจะร้องไห้ พยักหน้าเมื่ออยากจะกรีดร้อง คุณให้จนกระทั่งจิตวิญญาณของคุณเหลือ แต่โครงกระดูก คุณใช้ชีวิตแบบเป็นสิ่งแปลกประกอบชิ้นจากความปรารถนาของคนอื่น แล้วตอนนี้ล่ะ คุณเต็มเปี่ยม พายุได้ลอกผ้าคลุมออกไป ไฟได้เผาความเท็จไป คุณเป็นรากแต่คุณเป็นจริง คุณไม่แลกศักดิศรีของคุณกับเศษเสี้ยวของการยอมรับอีกต่อไป คุณยืนหยัดอย่างอิสระ ยุงกล่าวว่าจุดหมายของชีวิตคือการเป็นตัวของตัวเอง นี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคืองานศักดิ์สิทธิ์ ลูกโอ๊กถูกลิขิตให้กลายเป็นต้นโอ๊กไม่ใช่ดอกกุหลาบ นกถูกลิขิตให้บิน ไม่ใช่คลาน และคุณถูกลิขิตให้เป็นคุณเอง ไม่ใช่เพียงเสียงสะท้อนจากข้อเรียกร้องของผู้อื่น ไม่ใช่หุ่นเชิดของอารมณ์ความรู้สึกของพวกเขา ทุกการกระทำเพื่อให้คนอื่นพอใจ คือการขโมยจากโชคชะตานี้ ทุกคำว่า ใช่ ที่ทรยศต่อหัวใจของคุณคือความตายเล็กๆ แต่การฟื้นคืนชีพจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเลือกความจริงเหนือการยินยอม สัญญาณของการเปลี่ยนแปลงนั้นชัดเจน ร่างกายของคุณพูดก่อน ไม่มีปมในท้องอีกต่อไป หลังจากที่พูดว่าไม่มีไมเกรน หลังจากวันแห่งการบิดเบือนตัวเอง ไหล่ของคุณไม่แบกน้ำหนักที่มองไม่เห็นอีกต่อไป จากนั้นวิญญาณก็จะตามมา ความสุขโดยไม่ต้องขออนุญาต ความเงียบที่รู้สึกศักดิ์สิทธิ์แทนที่จะน่ากลัว ความโดดเดี่ยวที่หล่อเลี้ยงแทนที่จะทำให้หายใจไม่ออก และในที่สุด โลกก็จะโค้งคำนับต่อกฎใหม่ของการเป็นอยู่ของคุณ ผู้ที่เคยดูดพลังงานจากคุณก็จะหายไป ผู้ที่เคยกลัวการยอมรับของคุณก็จะกระจัดกระจาย และแทนที่พวกเขาจะมีเพื่อนร่วมทางที่เห็น เป็นเกียรติ และรักโดยไม่ต้องมีข้อผูกมัด ผลลัพธ์ที่ได้คือการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดเข้า คุณหยุดเป็นเหยื่อในทุกที่ที่คุณไป คุณกลายเป็นพายุเอง ผู้ที่เคลียร์ของเทียม ผู้ที่จุดประกายความแท้จริง ในผู้อื่น คุณจะสังเกตเห็นคนรอบข้างเริ่มเปลี่ยนแปลงเช่นกัน บางคนจะเริ่มตั้งคำถามกับโซ่ตรวนของตัวเอง เพราะอิสรภาพของคุณเปิดเผยการเป็นทาสของพวกเขา การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่แพร่กระจายได้ แต่จงระวัง โลกเก่าจะยังคงกระซิบ กิเลสจะเคาะประตู หม่อมจะคลืบคลานเข้ามาเหมือนหมอก จงจำความจริงข้อนี้ ความรู้สึกผิดไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าคุณผิด ความรู้สึกผิดคือข้อพิสูจน์ว่าคุณกำลังหักล้างโปรแกรมที่คุณถูกฝังไว้ ความอับอายคือผีของหน้ากากที่พยายามจะกลับมา อย่าให้มันกลับมา เผาหน้ากากนั้น ฝังมันไว้ แล้วเต้นรำบนหลุมศพของมัน ตอนนี้ฉันถามคุณโดยตรง คุณจะแลกเปลี่ยนจิตวิญญาณของคุณ เพื่อเสียงปรบมือของพวกเขาไปนานแค่ไหน คุณจะปล่อยให้เงาของตัวเองกรีดร้องโดยไม่มีใครได้ยินอีกนานเท่าใด คุณจะมีชีวิตอยู่ในฐานะเงาของตัวเองไปอีกนานแค่ไหน ความจริงถูกพูดออกมาแล้ว พายุมาถึงแล้ว และคุณไม่สามารถพูดได้อีกว่า คุณไม่รู้ นี่คือคำเรียกร้อง หยุดทำให้ทุกคนพอใจ ช่วยเหลือตัวเอง มองกระจกคืนนี้ และพูดคำต้องห้ามว่า ฉันเลือกฉัน เขียนมัน กระซิบบอกมัน ตะโกนมันเข้าสู่ความเงียบ ทุกการเลือกตัวเองเป็นการลุกขึ้น ต่อต้านการฝึกสอนที่ถูกฝังมานานนับศตวรรษ คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อรับใช้อุปาทานของพวกเขา แต่เพื่อดำรงอยู่ในความจริง และตอนนี้ฉันขอคำสัตย์สัญญาจากคุณ เขียนในช่องแสดงความคิดเห็นคำว่า ฉันเห็นทุกสิ่ง ประกาศมัน ไม่ใช่กับฉัน แต่ต่อตัวตนใต้สำนึกของคุณ ให้มันได้ยินว่าคุณได้ลืมตาดูโลก เงาถูกปฏิเสธอีกต่อไปแล้ว และถ้าข้อความนี้เคยเผาผลาญคุณ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนพายุกำลังโหมกระหน่ำอยู่ภายใน ก็ให้สมัครรับข้อมูล เพราะนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่ารออยู่ การเปิดเผยที่จะทำลายอุปาทานที่ยิ่งใหญ่กว่า เส้นทางของการแยกตัวออกยังคงไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทุกก้าวคืออิสรภาพ แล้วพบกันในการเปิดเผยครั้งต่อไป ในการรื้อถอนคำโกหกครั้งต่อไป ในการตื่นรู้ครั้งต่อไป ที่จะทำให้คุณสั่นสะท้านด้วยความชัดเจน จนกว่าจะถึงเวลานั้น จงปกป้องจิตวิญญาณของคุณ ยืนหยัดในความจริงของคุณ และจำไว้ว่า การทำให้พวกเขาพอใจเป็นเหมือนความตาย แต่การเป็นตัวของคุณเองคือความเป็นนิรันดร์ พบกันในมิติถัดไป